บ่ายเมื่อสักครู่นี้เองครับก็ได้มีการนำฟักทองจากดอยอมก๋อยนะครับ
โอ้โหมาไกลเหมือนกัน
มามอบให้กับเจ้าหน้าที่ที่สำนักประชาสัมพันธ์เขตสามนะครับ
ค่ะ ไปดูบรรยากาศกันสักนิดนึงค่ะ คุณผู้ชมทางด้านของนายพนเซียวงโสธิไกลเกษตรกรอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ค่ะนำฟักทองกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัมนะคะ มามอบให้แก่สำนักประชาสัมพันธ์เขตสามเชียงใหม่ และสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ นี่เลยค่ะ
ครับ
โอ้โห มาแบบเต็มคันรถแบบนี้เลยนะคะ โดยมีนายแสงทองอนันตภักดิ์ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตสามเชียงใหม่ และนางเหมือนใจวงใหญ่ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่รับมอบ โดยนายพนเซียเองก็ระบุนะคะว่าต้องการที่จะนำฟักทองซึ่งเป็นผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยมามอบให้แก่ประชาชนในเมือง เพื่อจะบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายในช่วงระบาดของโควิด สิบเก้า แบบนี้ค่ะ
ใช่ครับเพิ่งขนฟักทองกันสดๆเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ค่ะ
<laughs> แล้วก็มาอ่านข่าวให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันเนี่ยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ